ไปถึงไปถึง
อ่ะพี่ต้นข่าววันนี้มาร่วมงาน หม่อมส่งหน่อย ค่ะ
ก็ ยังไงดี อยากถามอะไรดี
อ่ะ เอาวันนี้มาได้บอกลาอะไรหม่อมเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ
ก็ ขอ อันนี้ขอ ขออนุญาตเอ่อ ข้ามไปก่อนแล้วกันนะลูกเนาะเป็นแบบว่าเออครับ
เอาพี่
เออ
วันนี้มาส่งหม่อมเป็นครั้งสุดท้าย
ก็ ก็มีคำพูดเยอะจริงๆก็ ก็สวดมนต์ตั้งแต่เมื่อคืนอุทิศส่วนกุศลให้หม่อมไปแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่จำได้ก็พูดแค่ว่าเราจะเป็น เป็นนักแสดงที่ดี
คำสอนอะไรของหม่อมที่พี่หญิงจำได้ขึ้นใจเลยครับ
คำสอนที่หม่อมเคยสอนไว้
ถ้านึกได้วันนี้เลยก็คือ ธรรมดาของโลกก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปค่ะ แต่วันนี้ก็ มันก็เป็นรูปธรรมที่หมอก็ยังสอนเราจนวินาทีนี้ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปวิธีการสอนคุณครูวันนี้สอนให้กับศิษย์ยังไงบ้างครับผมเรื่องการแสดง
ก็
อ่ะยังไงนะลูกขอโทษขอโทษจริงๆค่ะอีกทีนะลูก
คุณครูคนนี้สอนการแสดงเรายังไงบ้างครับ
อ่าต้องบอกว่า สิ่งที่หม่อมเอ่อ สิ่งที่หม่อมสอนพี่อะนะคะก็คือไม่เฉพาะเรื่องการแสดงแต่ก็ เป็นเรื่องของชีวิตทั้งหมดด้วย
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตทุกอย่างอะนะคะแล้วก็ หม่อมสอนให้เป็นคน มองโลกให้กว้างแล้วก็เปิดรับคนทุกคนอย่างที่เขาเป็น สิ่งที่หม่อมสอนเนี่ย เอ่อมันจะสะท้อน ออกมาในงานทุกๆชิ้นของหม่อมนะคะแล้วก็ ผลงานชิ้นสุดท้ายของหม่อมก็คือ Six Characters หรือว่ามายาพิศวงเนี่ยค่ะ ก็ สะท้อนออกมาเป็นคำสอน สำหรับ นักแสดงแล้วก็ คนที่ทำงานในวงการได้ดีที่สุดนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นก็คือ การมองโลกให้เป็นก็จะเป็นข้อคิดที่ ผู้ชมที่ถึงแม้จะไม่ได้ทำงานในวงการนี้ก็ จะได้รับด้วยนะคะ ให้เราเข้าใจโลกว่า ในความเป็นจริง เป็นอย่างไร นะคะแล้วก็การที่เราต้องเอ่ออยู่ในแต่ละบทบาทมันก็เหมือนเราสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆเช่นกันนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เราก็ต้องกลับมาพิจารณาว่าสุดท้ายแล้วแก่นของตัวเราคือ เราเป็นอะไรเราทำอะไร เราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะคะ ก็ ถ้าถามพี่ผลงานชิ้นนี้ก็คือสะท้อนสิ่งที่หม่อมอยากจะบอกที่สุด นะคะ ก็ พี่คิดว่า อยากจะฝากไว้ให้ให้ ทุกๆท่านถ้ามีโอกาสนะคะก็ไปชมนะคะ เพราะว่า อ่านได้อ่าน หลายๆข้อความที่หลายๆท่านเขียนว่า อยากที่จะมีโอกาสได้ได้มาเรียนกับหม่อมหรือว่าได้ได้รู้จักหม่อมเนี่ย แล้วก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสนะคะ หม่อมเคยพูดกับพี่ว่าต้งเหน่งเราเหนื่อย เรา ไม่อยากทำหนังแล้วเราเหนื่อยจังเลยเพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนที่เราทำงานด้วยเราก็ผิดหวัง แต่พี่ก็พี่พี่ก็ ฟังหม่อมนะคะหม่อมก็พูดว่าเราสอนเนี่ยเรามีความสุขกว่าเยอะ เราสอนนักเรียนในด้านต่างๆเนี่ยค่ะทั้งกำกับทั้งการแสดงเนี่ยเราก็มีความสุขสอนอยู่กับบ้าน พี่ก็กราบเรียนหม่อมว่าหม่อมขาหม่อมอย่าหยุดทำหนังเลย เพราะว่ามันคือการได้สอนคนเป็นวิทยาทานให้กับคนในหมู่มากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ หม่อม ก็ จะไม่มีโอกาสได้ ทำภาพยนตร์เพื่อสอนใน ในวงกว้างอีกแล้วนะคะ เรายังมีโอกาสทันที่จะได้ไปเรียนรู้นะคะจากสิ่งที่หม่อมสอนมันไม่ใช่เฉพาะวิชาของ ศิลปะการละครอย่างเดียว แต่มันคือความเป็นจริง ของมนุษย์จริงๆที่จะทำให้เรา หันมามองตัวเองหันมามองคนรอบตัวเราแล้วก็ รู้จักมนุษย์มากขึ้นค่ะ ก็เพราะฉะนั้น พี่คิดว่านี่ ก็จะเป็นสิ่งที่หม่อมปรารถนาเป็นสิ่งสุดท้ายว่า นี่แหละค่ะคือคือสิ่งที่หม่อมอยากจะทิ้งไว้เป็นมรดกค่ะ
ในแง่ของพี่ต้งเหน่งเองบทบาทที่ได้รับค่อนข้างที่จะแตกต่างและยากมากเราเคยถามหม่อมไหมทำไมถึงเลือกเราหรือเขาเคยให้เหตุผลได้ไหมว่าทำไมถึงเลือกเรามาเล่น
ในภาพยนตร์แต่ละเรื่องที่ที่หม่อม เลือกว่าจะให้พี่รับบทบาทเป็นอะไรอะค่ะ พี่ไม่เคยถามว่า ทำไม หม่อมถึงเลือกให้มารับบทบาทนั้นๆ ไม่เคยถามนะคะ พี่มีแต่ เมื่อหม่อมเลือกแล้ว นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำ หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ พี่ถือว่ามันเป็นโชคดีมากๆของพี่นะคะที่ ที่ได้มีโอกาสเอ่อ เป็นตัวละครที่หม่อมเลือกหลากหลายมากๆเลย เอ่อตั้งแต่ แม่เล้าเนาะ ไปจนถึงเป็นเป็นเป็นเชื้อพระวงศ์อย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างจะต่างพอสมควรแต่ว่า เอ่อ พี่คิดว่า มันคือการที่ทำให้เราได้ ได้มีประสบการณ์ ทางความคิดแล้วก็การเข้าไปสัมผัส กับการเป็นบุคคลต่างๆที่แตกต่างกันมากๆซึ่งหม่อมอยากจะให้พี่ได้ ได้มีประสบการณ์ตรงนั้นค่ะ
อย่างหญิงอะ หม่อมช่วยปลดล็อกการแสดงเรายังไงบ้าง
น่าจะเป็นอาจารย์คนแรกทางด้านการแสดง เพราะว่าหญิงก็ เป็นนักร้องมาก่อน ก็ หญิงว่าปลดปลดล็อกทางความคิดแหละเป็น เหมือนหม่อมเขามาขยับให้เราเข้าใจในเรื่องของการแสดงแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น เวลาเราเรียนกับหม่อมก็จะไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องตัวละครอย่างเดียว เราจะมอง มองชีวิตมองโลก ในช่วงเวลาหนึ่งเป็นตัวละครไปเลยนะก็ เรียกได้ว่าทุกวันนี้ที่เรายังมีงานในวงการยังมีคนจ้าง มันก็เป็นผลพวงจาก สิ่งที่เราได้มาจากหม่อมทั้งนั้นเลยนะแม้กระทั่ง นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงด้วยนะหมายถึงการใช้ชีวิตเป็นบุคคลคนหนึ่งมีหน้าที่เป็นลูกเป็น ภรรยาเป็นพี่เป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย หญิงว่าหม่อมเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นมากกว่า เป็นมากกว่าครูสำหรับหญิงค่ะ อืม
แต่คือทั้งสองท่านก็รับทราบอาการของหม่อมโดยตลอดใช่ไหมครับ
ของ
อ๋อ
เราเคยคุยกันเนาะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ก็ของหญิงรู้ประมาณต้นต้นปี ของพี่ตรงน่าจะก่อนหญิง
อ๋อค่ะคือพี่พี่อยู่ในกองถ่ายเนาะคะ Six Characters ก็ ก็จะทราบอาการมา เรื่อยๆ แล้วก็พี่ก็เข้าไปที่บ้านอยู่ ตลอดค่ะจนกระทั่ง วันที่เข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็คือเป็นวันที่วันแรกที่มาโรงพยาบาลก็คือเป็นวันที่พี่เข้าไปที่บ้าน แล้วก็ไม่พบใครก็โทรหาน้องผู้ช่วยหม่อมก็ได้ทราบว่ามาที่โรงพยาบาลแต่ณตอนนั้นยัง ยังไม่สะดวกที่จะให้มาโรงพยาบาลวันนั้นก็เป็นวันที่พี่ไม่ได้ไม่ได้ตามไปที่โรงพยาบาลค่ะ ก็ หลังจากนั้นก็ก็ก็ตามไปที่โรงพยาบาลค่ะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
โอเคได้
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
คะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะคะให้เสร็จนิดนึง